สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะพาท่านมาชมดู มาดูการทำงานที่ จัดว่าโคตรแย่อีกที่หนึ่งเลยนะครับ ที่เคยเห็นมานะครับ ท่านผู้ชมก็ดูไปพร้อมๆกันนะครับ นี่คือตึก3ชั้นนะครับ เป็นตึกในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ อันนี้ทางขึ้นด้านหน้านะครับ งานนี้ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รับงานกันไปเรียบร้อยนะครับ เพียงแต่จากนั้นมา ก็ไม่สามารถที่จะใช้งานได้ เป็นตึก3ชั้นนะครับผู้ชมมาดูไปด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นทางเป็นท่อระบายน้ำนะครับ เป็นทางน้ำ แล้วก็จะ สูงนะครับ ตึกตรงนี้จะมีดินสูงอยู่ประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ ท่านผู้ชมคิดดูนะครับ ถ้าฝนตกลงมานี้ น้ำก็จะไหลมา น้ำก็จะพาดิน พัดลงมาทับ ท่อระบายน้ำหรือว่าทางน้ำตรงนี้นะครับ ซึ่งทำรอบอาคารนี้นะครับ มันก็จะน้ำก็จะไม่ไหลอยู่ดีนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเพราะว่า ช่างรับเหมามอบให้แล้วนะครับ โรงพยาบาลก็ ทำได้แค่นี้นะครับ ก็ปล่อยให้เป็นตึกร้างอยู่ ตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าขึ้นทำงานก็ไม่ได้เพราะมันสูงอยู่ประมาณสัก เกือบ2 เมตรนะครับ ตรงนี้ท่านผู้ชมดูไปด้วยกันนะครับ จะเป็นอย่างนี้ รอบไปเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะขึ้นทำงานได้นะเลยปล่อยเป็นตึกร้างอยู่ นะครับ ไม่รู้ว่ามีอะไรกันนะครับ มีนอกมีในกันหรือเปล่า แต่ไม่ใช่ว่าใครนะครับแค่สงสัยนะครับ นี่แค่สงสัยขอย้ำว่าแค่สงสัย ก็ทำให้ตึกนี้ไม่สามารถใช้งานได้เท่าทุกวันนี้นะครับ ก็ กำหนดสร้างมาตั้งแต่ คือเริ่มต้นสร้างมาตั้งแต่ ต้นปี 64 นะครับ กำหนดการก็เสร็จปี 65 แต่พอดีโควิดเข้ามาเขาเลื่อนให้อีก ก็ ยืดเยื้อกันมาเสร็จปี 66 นะครับ ตอนนี้ต้นปี 67 ก็ยังเป็นสภาพนี้อยู่นะครับก็ใช้งานกันไม่ได้เลยนะครับ ดูสภาพนะครับ ยังปรับที่ดินไม่เสร็จ แล้วก็ให้ผู้รับเหมาเขาไปแล้วนะครับแต่ ให้เขาเสร็จงานไปแล้ว รับเงินไปแล้ว แล้วตอนนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรก็ปล่อยวางกันนี้แหละนะครับ วางอยู่นี้ ก็เป็นอะไรที่น่า สมเพชอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูอีกด้านหลังนะครับ ด้านหลังด้านหนึ่ง ยังเป็นที่ให้ดูตรงนี้เพราะว่า มันเป็น ทางขึ้น ที่จะเข็นรถขึ้นส่งผู้ป่วยตรงนี้นะครับ มีถนนเชื่อมตรงนี้ ตอนนี้จะเป็นทางลาดเข็นขึ้นไปนะครับ แต่ท่านผู้ชมดูนะครับ ท่อระบายน้ำยังอยู่นะครับ ท่อแป๊บ ท่อน้ำ ที่เขาเรียกว่าที่พักน้ำก็ยังกอง เหี้ยราดอยู่หรือว่ากองละเกะละกาอยู่ ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลยนะครับ ดูผลงานของผู้รับงานนะครับดู ที่พักน้ำยังอยู่นี้แล้วรถมาส่งคนไข้นี้มันไม่เหยียบแตกหรืออะไรเนี่ยมันก็งงกันอยู่นะครับและปล่อยให้เขาทำเกะกะอย่างนี้แล้วก็ตรวจผ่านไปได้มันก็น่าสงสัยอยู่เหมือนกันแหละ แล้วรถมาส่งคนไข้มาส่งตัวนี้มันจะไม่เหยียบเหรอ หรือว่ายังไงมันสูงอยู่นี่พอลงแล้วก็จะเข็นคนไข้ขึ้นตรงนี้นะครับ ดูท่านผู้ชมก็ดู ไปด้วยกันนะครับ จะมีท่อระบายน้ำมีที่พักน้ำนี่ที่ท่อพักน้ำนะครับตรงนี้ มันดูสภาพคนไข้ ที่มันนั่งรอยังแออัดแต่ตึกยังเสียดูบางคนก็อุ้มลูกเล็กเด็กแดงตากแดดตากลมอยู่ข้างล่าง มัน ตึกขึ้นไม่เสร็จสักทีนะครับมันก็เลยแย่กันอยู่อย่างนี้ นะครับ ใครเคยมาใช้บริการก็คงจะรู้ดีดูนะครับดู ตากแดดตากลมกันอยู่รออยู่ข้างล่างนะครับ มันดูที่แย่อีกอันหนึ่งนะครับที่แย่นี่ดูทำถนนที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อไม่กี่วันมาเองตรงเชื่อมต่อตรงนี้นะครับเขาทำใหม่นะครับ ทางลาดขึ้นแต่ตรงนี้มันจะมีที่ หักลงนะครับเป็นหักลงนะครับ มันจะหักลงมันไม่ลาด ขึ้นไปแบบปกตินะครับ มันทำแปลกๆนะครับมาถึงตรงนี้มันหักลงเนี่ยนะครับดูจะดูนี่ทำใหม่นะครับ อันนี้ตรงนี้ของเดิมนะครับเขาเชื่อมถนนเข้ามาใหม่ มันจะมาหักลงตรงนี้ มันก็เลยให้การขับรถขึ้นมาส่งมาหรือว่ามารับคนไข้ตรงนี้มันก็จะ มีอะไรแปลกๆด้วยนะครับ จะเห็นรถวิ่งมาตกแล้วก็มีเสียงนะครับ ลองดูกันอีกครั้งนะครับ จะเห็นว่าเมื่อรถวิ่งมาถึงตรงนี้ก็จะตกปุ๊บลงไปเลยเสียงดังสนั่นเลยครับแม้แต่หมายังตกใจมันงงเลย ท่านผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรมีเคยเห็นอะไรที่แย่ๆอย่างนี้หรือเปล่านะครับก็ลอง พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเผื่อจะได้แนวคิดดีๆไปฝากท่านผู้ชมด้วยนะครับ